เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้น เล่าเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นครับ ผีใส่บาตรให้หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธในช่วงสมัยท่านยังเดินธุดงค์อยู่ล่ะครับ คือช่วงนั้นหลวงพ่อคูณท่านได้เดินธุดงค์ไปอยู่ในเมืองลาวฝั่งโน้นล่ะครับ และท่านก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดชนบทนอกเมืองเวียงจันทน์นะครับ หลังจากที่ท่านอยู่จำพรรษาที่วัดชนบทของนครเวียงจันทน์ได้พักหนึ่ง พอออกพรรษาหลวงพ่อคูณท่านก็ได้ อำลาท่านเจ้าอาวาสวัดผู้ใจดี เพื่อออกเดินธุดงค์ปลีกวิเวกต่อไปล่ะครับ แต่ท่านก็ไม่ได้เดินทางกลับมาเมืองไทยนะครับพอลาเสร็จท่านก็ยังออกเดินธุดงค์อยู่ตามป่าเขาของเมืองลาวอยู่นั่นแหละ เพราะเหตุว่าท่านชื่นชอบบรรยากาศที่มันเงียบสงบของธรรมชาติระแวกนั้น และก็เหมาะสมกับการบำเพ็ญสมณธรรมเป็นยิ่งนัก ท่านก็ออกตระเวนไปตามป่าเขาตามสถานที่ต่างๆค่ำไหนก็จำวัดนอนที่นั่น ตื่นเช้าก็ออกเดิน ธุดงค์ไปเรื่อยๆโชคดีก็ได้เจอกับเจ้าบ้านเจอหมู่บ้าน ก็พอได้อาศัยโคจรบิณฑบาตตามญาติโยมละแวกนั้นนะครับ แต่วันไหนโชคร้ายไม่ได้เจอผู้คนท่านก็อดฉันไปโดยอัตโนมัติล่ะครับ แต่หลวงพ่อคูณท่านก็ ยังเฉยไม่ได้บั่นทอนสมาธิของท่านแต่อย่างใดอดก็อดกินก็กิน จากเวียงจันทน์หลวงพ่อคูณท่านได้ออกเดินธุดงค์เรื่อยไปเรื่อยไปจนทะลุถึงเมืองหลวงพระบาง จากนั้นหลวงพ่อคูณท่านก็จำพรรษาที่หลวงพระบางอีกหนึ่งพรรษา พอออกพรรษาเสร็จท่านก็ออกเดินธุดงค์ตามป่าเขาตามอุปนิสัยของท่านล่ะครับ เดินมาเรื่อยๆจน ท่านได้มาพบกับถ้ำผาเลน ซึ่งก็เป็นทำเลที่สวยงาม สะดวกทั้งถ้ำแห่งนี้อยู่ติดกับคลองน้ำที่ใสสะอาดท่านก็มองว่าสามารถที่จะสงน้ำได้สามารถจะเอาน้ำมาดื่มได้ หลวงพ่อคูณก็จึงได้ปักกลดลงณที่ตรงนั้น แถมตีนเขาช่วงนั้นก็มีหมู่บ้านตีนเขาเรียกว่าหมู่บ้านผาเลน พอชาวบ้านเขารู้ข่าวว่าหลวงพ่อคูณไปปักกลดบนเขานั้นก็ได้ขึ้นไปทำบุญ และก็นิมนต์ให้หลวงพ่อคูณเนี่ยอยู่บำเพ็ญเพียรที่ถ้ำแห่งนี้นานๆพวกชาวบ้านรับประกันว่าพวกเขาจะขึ้นมาหรือจะรอทำอาหารถวายภัตตาหารแด่ท่านมิให้ขาดเลยว่างั้นเลยครับ จากนั้นหลวงพ่อคูณท่านก็ได้เข้าไปปักกลดนั่งสมาธิกรรมฐานอยู่ภายในถ้ำอย่างจิตใจผ่องใสมาก เนื่องจากว่าบรรยากาศภายในถ้ำนั้น ร่มรื่นเย็นสบายและก็ยังมีแสงสว่างลอดเข้ามาพองามนับว่าบรรยากาศเป็นใจว่างั้น หลวงพ่อคูณท่านปักกลดอยู่ที่นั่น คืนแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับ พอถึงเช้าวันต่อมา ท่านตื่นจากจำวัดแต่เช้ามืดก็ออกจากถ้ำเพื่อจะเดินลงไปเพื่อไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านตีนเขา ที่ชาวบ้านเขานิมนต์ไว้เมื่อวานนี้ แต่เช้าวันนั้นหมอกลงจัดมากครับ มองเห็นเส้นทางได้ไม่ไกลวิสัยทัศน์ไม่ดีมองเห็นแค่คืบแค่วา มันขมุกขมัวไปด้วยหมอกที่ลงจัดครับ ท่านก็เดินของท่านไปเรื่อยๆเดินช้าๆมันมองไม่เห็นไกล ครั้นเดินมาได้ระยะหนึ่งแสงแดดมันก็เริ่มไล่มวลหมอกยามเช้าลงบ้างก็เริ่มเห็นไกลขึ้นนิดๆพอเดินไปมันเป็นที่ค่อยๆโล่งกว้างออกกว้างออก แต่ท่านก็แปลกใจครับคิดว่าตัวท่านเองคงเดินหลงทางเพราะสภาพป่าแถวนั้นไม่ค่อยคุ้นตาท่านเลยไม่เหมือนตอนที่ท่านเดินขึ้นมาใหม่ๆแรกๆกล่าวคือเมื่อวานนี้ท่านเดินขึ้นมาสภาพก็เป็นป่ารกชื้นธรรมดาธรรมดา แต่วันนี้เช้านี้ทำไมสภาพมันคล้ายๆว่าเป็นลานกว้าง แถมยังมีซากอิฐเก่าๆที่ทลายลงมาแบบระเกะระกะ แล้วก็มีซากกำแพงสลักหักพังไม่คุ้นตาท่านเลย ท่านคิดคำนึงในใจว่าตัวท่านเองนี่อาจจะเดินผิดทางหรือหลงทางซะแล้ว กำลังจะหันกลับ แต่พลันสายตาของท่านก็เหลือไปเห็นมีชาวบ้านหญิงชาย 4-5 คนถือถาดอาหารรอใส่บาตรท่านอยู่เงียบๆก็ 4-5 คนแล้วครับ ท่านก็จึงได้เดินเข้าไปหาเพื่อให้พวกเขาได้ใส่บาตร แต่เมื่อท่านเดินไปถึงพวกชาวบ้านเหล่านั้นก็ได้ทำการใส่บาตรกันครบทุกคนถ้วนทั่ว แต่หลวงพ่อคูณท่านผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้จึงใส่บาตรกันเงียบๆไม่พูดคุยอะไรกันเลยแถมไม่มองหน้ากันไม่มองหน้าท่านอีก พอพวกเขาใส่บาตรเสร็จก็เดินหันหลังกลับ แต่ดูยังไงยังไงก็ไม่เห็นว่าจะมีหมู่บ้านอยู่ในละแวกชนบทแถวนั้นเลย ครั้นบิณฑบาตเสร็จ ท่านก็ได้ยืนให้ศีลให้พรกับพวกที่มาตักบาตรพักหนึ่งแล้วท่านก็เดินหันหลังกลับไปยังถ้ำผาเลน เพื่อไปจัดการฉันภัตตาหารตามปกติ โดยไม่ได้เอะใจอะไร ว่าพวกญาติโยมกลุ่มนั้นน่ะทำไมดูพวกเขาทื่อๆไม่พูดไม่คุยกันเลยสักแอะ มันค่อนข้างจะผิดจากพฤติกรรมของชาวบ้านทั่วๆไป แต่ท่านก็ปล่อยวางก็ไม่คิดมากอะไรท่านปลงอยู่แล้ว หลังจากที่หลวงพ่อท่านฉันภัตตาหารเสร็จแล้วท่านก็ได้นำเอาบาตรไปล้างที่ลำธาร จากนั้นท่านก็ได้เทเศษอาหารที่หลงเหลือไว้บนก้อนหิน ก้อนหินเรียบๆเพื่อให้เป็นอาหารแก่พวกนกหนูปูปีกเป็นการทำทานต่อไปอีกระบบหนึ่ง จากนั้นหลวงพ่อคูณก็เดินกลับไปนั่งสมาธิตามกิจวัตรที่ปฏิบัติเป็นปกติของท่าน จนเวลาล่วงเลยไปเริ่มจะมืดจะค่ำแล้ว หลวงพ่อคูณนั่นก็ได้เดินทางไปเพื่อจะไปสรงน้ำที่ลำธารที่เดิม แต่ท่านก็แปลกใจอีกครั้งครับเพราะพวกเศษข้าวเศษอาหารที่ท่านเทกองไว้บนก้อนหิน มันยังคงกองอยู่ที่เดิม เสมือนว่าไม่มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยมดหมูปูปีกไม่มีอะไรมากินเลยแมลงหว่งแมลงหวี่ก็ไม่มีมาตอมอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นเหลือเท่าไหร่มันก็ยังเหลืออยู่เท่าเดิมครับไม่มีอะไรมาแตะต้องเลย ซึ่งมันก็ผิดปกติมากแล้วครับทุกครั้งที่ท่านออกเดินธุดงค์พอฉันอาหารเสร็จท่านก็จะเทเศษอาหารที่เหลือกองให้ทานแก่สัตว์เล็กสัตว์น้อยสรรพสัตว์ทั้งหลายในป่า และพวกมันก็จะมากินกันหมดเกลี้ยงทุกครั้งไป ผิดกับครั้งนี้ครับ อาหารที่ยังคงเหลือมันก็ยังเหลืออยู่เท่าเดิมโดยไม่มีแม้แต่มดสักตัวจะเดินมาเกาะกินแมลงสักตัวจะบินมาตอม เช้าวันต่อมา ก่อนจะออกไปบิณฑบาตหลวงพ่อก็ได้เดินไปสำรวจดูกองเศษอาหารที่ยังคงเหลือของเมื่อวาน ด้วยเกรงว่ามันอาจจะเน่าเสียไปแล้วมันจะมีกลิ่นเหม็น แต่หลวงพ่อก็ต้องมหัศจรรย์ใจอีกครั้งจนได้ล่ะครับ เพราะจุดตำแหน่งที่ท่านเทเศษอาหารกองเหลือไว้เมื่อวานที่ยังเห็นอยู่นี่ ตอนนี้มันกลับหายไปหมดเกลี้ยงนะ แผ่นหินก็ดูสะอาดสะอ้านเหลือเกินเหมือนที่ตรงนี้ไม่เคยมีกองเศษอาหารที่ท่านเทไว้เลย เพราะปกติแล้วต่อให้มีสัตว์มาแทะมากินมันก็ยังต้องมีเหลืออยู่บ้างนิดหน่อย แต่นี่มันหมดจดเกลี้ยงเกลาแบบนี้ มันแปลกครับ หลวงพ่อคูณท่านปรากฏอยู่ในถ้ำผาเลผาเลนี่ 4-5 วัน จนต่อมาพวกชาวบ้านตีนเขาได้พากันเดินขึ้นมาดูท่าน เพราะพวกเขาผิดสังเกตที่หลวงพ่อคูณไม่เคยเดินลงไปบิณฑบาตในหมู่บ้านตีนเขาเลยสักครั้ง ทั้งที่พวกเขาได้นิมนต์เอาไว้แล้วตั้งแต่ครั้งแรกๆที่เจอท่านมาปักกลด หลวงพ่อคูณก็ได้บอกกับชาวบ้านตีนเขาว่า
อะไรกัน ฉันเองลงไปบิณฑบาตทุกเช้าเลย ไม่ขาดหรอก แล้วพวกแกมาหาว่าฉันไม่ได้ลงไปบิณฑบาตได้ยังไงล่ะฮะ
พวกชาวบ้านได้ฟังหลวงพ่อคูณพูดต่างก็งงครับ หันมองหน้ากันไปมองหน้ากันมา เพราะพวกเขาบอกว่าไม่มีใครในหมู่บ้านเห็นว่าท่านลงไปเลย อีกทั้งพวกข้าวปลาอาหารที่เตรียมไว้ใส่บาตรทุกวันทุกวัน ก็ค้างก็เก้อกันทุกวัน จะว่าท่านไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านอื่นเพราะห่างจากหมู่บ้านนี้ไปร่วม 4-50 กิโลถึงจะเจอหมู่บ้านต่อๆไป เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดมันไกลเกินกำลังของท่าน ครั้นพอสอบถามไปว่าท่านเดินลงเขาไปถึงทางแยกก่อนลงเขาท่านเดินเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หลวงพ่อคูณก็บอกว่า
อ้าว ฉันก็เดินเลี้ยวซ้ายนะสิ แล้วก็เจอชาวบ้านยืนรอใส่บาตรอยู่ทุกเช้าเลย
พอพวกเขารู้ว่าหลวงพ่อคูณไปทางซ้ายพวกเขาก็โพล่งออกมาแทบจะพร้อมกันทุกคนเลยว่าหลวงพ่อ
แม่นแล้ว
หลวงพ่อคงไปบิณฑบาตกับผีซะแล้วหลวงพ่อ
แม่นแม่น เขาก็ว่าจังซั่นล่ะ
จากนั้นพวกเขาก็ได้อธิบายต่อว่า ทางที่จะไปหมู่บ้านตีนเขานั้นต้องเลี้ยวขวาไม่ใช่เลี้ยวซ้าย ที่ท่านเลี้ยวซ้ายไปนั้นน่ะมันเป็นทางเดินเก่าๆใช่ไหมหลวงพ่อคูณก็บอกว่าใช่ มันเป็นทางเดินอ้อมภูเขาไป มันคือทางไปเมืองร้างโบราณล่ะครับซึ่งมันก็รกร้างมานานนี้ ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แม้แต่คนเดียว ซึ่งพวกชาวบ้านก็ได้บอกหลวงพ่อว่าระแวกนั้นน่ะผีโบราณดุมาก เคยมีชาวบ้านพลัดหลงไปถูกหลอกจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดมาแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้าลุกล้ำเข้าไปดอกหลวงพ่อ เมื่อหลวงพ่อคูณปริสุทธโธท่านฟังเรื่องราวต่างๆจากชาวบ้านแล้ว ท่านก็ยิ้มยิ้ม พลางพูดติดตลกว่า
เป็นบุญของพวกผีเมืองร้างแล้วที่ได้ทำบุญใส่บาตรซ้ำยังช่วยต่อชีวิตพระไปได้ตั้งหลายมื้อหลายวัน อันที่จริงจะว่าไปแล้ว ข้าวปลาอาหารของผีเนี่ยมันก็แซ่บหลายอยู่เด้
เช้าวันต่อมาครับหลวงพ่อคูณจะเดินลงไปบิณฑบาตที่ชาวบ้านตีนเขาเขาแนะนำให้เลี้ยวขวาแต่ครั้นพอท่านถึงทางแยกที่เดินท่านกลับเลี้ยวซ้าย ซึ่งเป็นเส้นทางไปยังเมืองร้าง แต่เช้าวันนี้ท่านไม่ได้เห็นมีพวกผีมารอใส่บาตรเลย คงมีเพียงซากสลักหักพังของเมืองเก่าที่นับวันจะสูญสลายไปตามกาลเวลาครับ หลวงพ่อคูณท่านจึงได้ยืนสงบนิ่ง แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลแก่ดวงวิญญาณที่มาใส่บาตรท่านเหล่านั้น ให้พวกเขาได้ไปพบทางสู่สุคติที่ดีจากนั้นหลวงพ่อคูณท่านก็กลับไปยังหมู่บ้านตีนเขาที่นิมนต์ท่านไว้ ครับนี่คือประสบการณ์ครั้งที่หลวงพ่อคูณไปออกเดินธุดงค์ในป่าของเมืองลาวครับ ท่านก็ได้ไปเจอไปรับบิณฑบาตจากเหล่าดวงวิญญาณของเมืองร้าง นับเป็นประสบการณ์ประหลาดช่วงหนึ่งของท่านหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ละครับ ยังมีเรื่องเล่าที่น่าศึกษาอีกเยอะ ยังไงยังไงก็ช่วยเอานิ้วมือถือๆขี้เล็บดำๆของท่านกระแทกกระแทกปุ่มกดติดตามให้ด้วยละกันเห็นเปล่าเนี่ยผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยพอให้ผมได้มีกำลังช่วย